เราต้องยอมรับว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาธุรกิจกัญชาคือธุรกิจที่มีการตื่นตัวทั้งของโลกและของประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยมีการตื่นตัวในแทบภาคธุรกิจครับ เพราะธุรกิจกัญชากำลังกลายเป็นธุรกิจใหม่ ที่เขาบอกว่ากัญชาจะพารวยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในนามณุศาศิริอยู่ดีๆทำไมถึงมาทำที่เกี่ยวพันกับธุรกิจสุขภาพและกัญชาครับ โอกาสของประเทศที่จะเป็นหับด้านสุขภาพในธุรกิจที่เกี่ยวพันกับการรักษาสุขภาพของผู้คนผ่านพืชผลของเราที่เรียกกัญชา จะทำให้ประเทศไทยยกระดับขึ้นมาเป็นหับได้ณุศาศิริจึงก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจนี้ ไม่ได้ปลูกเฉพาะตัว
กัญชงกัญชาอย่างเดียว
นุสา CSR ที่เดียวเกษตรกรที่อยากเป็นเครือข่ายเอาพืชพันธุ์ไปเพาะปลูกตามแนวและ knowledge ที่กำหนดไว้และผลิตขึ้นเสร็จก็เอามาขายที่นี่ได้ในราคาที่รับประกันไหม
ค่ะ
คิดไกลไปถึงจะออกโทเค็น cannabis เลยเหรอ
วันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้ฐานเศรษฐกิจนะคะจะจัดงานใหญ่ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของโอกาสในการที่จะนำกัญชงกัญชามา ต่อยอดแล้วก็สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทยมีตัวเลขรายงานจากระดับโลกเลยนะคะที่เขาคาดการณ์ว่าปี 2567 เนี่ยมูลค่าการเติบโตของมูลค่ากัญชงกัญชาโลกเนี่ยจะเป็นเงินมูลค่ากว่า 100,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นหมายความว่านี่เป็นโอกาสของคนไทยทั้งหมดนะคะและวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กับหนึ่งในนักธุรกิจที่มองเห็นถึงโอกาสและพยายามที่จะเปิดโอกาสให้กับคนไทยด้วยขอต้อนรับคุณสิริยาเทพเจริญกรรมการบริหารบริษัทนุสา CSR จำกัดบริษัทในเครือณุศาศิริวันนี้อยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมขออนุญาตเรียกคุณหมวยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราต้องยอมรับว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ธุรกิจกัญชา คือธุรกิจที่ต้องบอกว่ามีการตื่นตัวทั้งของโลกและของประเทศไทยแต่ของประเทศไทยเนี่ย มีการตื่นตัวในแทบภาคธุรกิจครับ เพราะธุรกิจกัญชากำลังกลายเป็นธุรกิจใหม่ที่เขาบอกว่ากัญชาจะพารวย คุณหมวยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในนามณุศาศิริอยู่ดีๆทำไมถึงมาทำที่เกี่ยวพันกับธุรกิจสุขภาพและกัญชาครับ
อ้าวก็นึกว่าจะพารวย
<laughs>
อย่างนี้ค่ะก็อย่างที่เราคุยกันคือธุรกิจนี้ยังไงก็เป็นโอกาสของประเทศไทยที่ได้ปลดล็อก
ครับ อืม
เป็นจังหวะและโอกาส
ครับ
และมันเป็นจังหวะและโอกาสของสุขภาพของคนทั่วโลก
อืม
คือด้วย research และ support อื่นๆเนี่ย ตัวกัญชากัญชงเนี่ยมันมีสารที่ช่วยระบบสมอง
ครับ อืมฮึ
ระบบที่รักษาหลายโรคมาก
ครับ
และมันก็เป็นเทรนด์ด้านสุขภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นคนมีความต้องการ อันนี้มันถึงจะเกิดภาพนี้
ครับ
มันไม่ได้วิเคราะห์จากสิ่งที่ว่ามันจะรวยได้ยังไง
อืม
มันเกิดจากความจำเป็นของทุกคนที่จะต้องใช้
ครับ ธุรกิจกัญชาจึงเป็นโอกาส
เป็นโอกาสค่ะ กัญชาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย
ค่ะ
ครับ
ที่และประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งของเราอาจจะไม่ได้เน้นที่สันทนาการเราเน้นไปด้านการแพทย์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป้าหมายของคนทั่วโลกที่ต้องการมาดูแลสุขภาพ ที่เชื่อว่าหลังโควิดเนี่ยประเทศไทยจะเป็น
อืม
medical hub อย่างแท้จริงในการยกระดับเอากัญชากัญชงและสมุนไพรออกมาในการรักษาหรือฟื้นฟูแต่โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์นะคะเหมือนที่ครูโย
ครับ
ค่ะ
ผลักบัน
อืม
ก็คือ คุณหมวยบอกว่าโอกาสของประเทศที่จะเป็นหับด้านสุขภาพในธุรกิจที่เกี่ยวพันกับการรักษาสุขภาพ ของผู้คนผ่านพืชผลก็ของเราที่เรียกกัญชาเนี่ยนะ
ค่ะ
จะทำให้ประเทศไทยยกระดับขึ้นมาเป็นหับได้
ใช่ค่ะ
ณุศาศิริจึงก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจนี้
ใช่ค่ะณุศาศิริเนี่ยจริงๆเราทำอย่างตอนนี้หมวยที่นั่งเป็น CEO ของ World Medical Alliance ก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องโรงพยาบาล ที่เรามีอยู่แล้วเรามีความชำนาญเรื่องโรงพยาบาลที่ใช้ Green Medicine คือใช้ความเป็นไบโอจากเยอรมนี
อืม ครับ
แล้วมีโรงพยาบาลสเต็มเซลล์ที่ประเทศจีน
อืม ค่ะ
แล้วประเทศไทยก็เป็นโรงพยาบาล
อืม
anti aging แล้วก็มี wellness ที่เขาใหญ่
อืม
อันนี้เราได้เข้ามาในธุรกิจนี้น่ะหลายปีละ
ค่ะ
ครับ
แต่ด้วยบวกเอากัญชาและสิ่งที่ประเทศไทยได้ปลดล็อกเนี่ยเอามารวมตัวกันเข้า
อ่าฮะ
เลยเกิดเป็นโมเดลที่ในการสร้างธุรกิจใหม่
อืม
คือ
คือเอาส่วนที่เป็นการปลูก คือณุศา
ครับ
CSR ในการปลูก แล้วบวกด้วย
อืม
พานาซีโรงพยาบาลพานาซีแพทย์ทางไกล
อืมฮึ
ที่มีแพลตฟอร์มหมอเฮโล
อืมฮึ
อืม
สามารถจ่ายยาบนออนไลน์ได้
อืมฮึ
ค่ะ
แล้วบวกด้วยแพลตฟอร์ม Safe T Travel
อืม
อืม
Safe T Travel นี่คือเป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวที่เราได้จับมือกับกระทรวงดีป้า
ครับ
นะคะกระทรวงดิจิทัลของดีป้า
ครับ
ทำแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวของคนไทยเพื่อคนไทยเกิดขึ้นมาในช่วงนี้พอดี
อ่า อ่าฮะ
เราเลยมองว่าเรามี3ส่วนเนี้ย1ปลูกแล้วไปขายใคร
ครับ
อืม
แล้วไปขายแบบไหน
อืม
วิธีการทำตลาดคือเราต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วเราไปเอาตลาดตรงนั้นมาไอ้
อืม
อืม
SafeT เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ไปเอาแพ็กเกจไปคุยกับ agent ทั่วโลก
ค่ะ
เอ้ยฉันมีแพ็กเกจฟื้นฟูการนอนไม่หลับการคลายเครียด
ครับ
ค่ะ
อืมฮึ
คุณมาฟื้นฟูโปรแกรมสุขภาพนะ
ค่ะ
อันนี้หน้าที่ของ SafeT
อืม
ครับ
หน้าที่ของหมอไฮโหลก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่จ่ายยาแพทย์ทางไกล
ค่ะ
ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวและอื่นๆโดยใช้เทคโนโลยีมาเชื่อม
อืม
อืม
แล้วให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
อันนี้คือส่วนสำคัญด้วยส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
ส่วนณุศา CSR นี่ก็คือ CSR จริงๆเลยก็คือปลูกช่วยกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจอื่นๆเราเฟสแรกเนี่ยเรา
ค่ะ
test อยู่นะคะคิดว่าภายในเดือนหน้านี่เราจะประกาศในการให้ลงทะเบียนคนที่ต้องการเอาต้นกล้าจากเราแล้วไปปลูก
ครับ
นะคะแล้วเราก็รับซื้ออันนี้เป็นหน้าที่
อืม
CSR และส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรอื่นๆ
อืม
เพื่อมาต่อยอดเป็นยา
อืม
ไม่ได้ปลูกเฉพาะตัวณุสา
อ๋อ กัญชงกัญชาอย่างเดียว
CSR ที่เดียว เกษตรกรที่อยากเป็นเครือข่ายเอาพืชพันธุ์ไปปลูกเพาะปลูกตามแนวและ knowledge ที่กำหนดไว้
ใช่ค่ะ
และผลิตขึ้นเสร็จก็เอามาขายที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
ในราคาที่รับประกันไหม
ในราคาที่รับประกันเซ็นปลายทางให้ด้วยเลย
โอ
อื้ม
คือจริงๆวันแรกที่ณุศา CSR เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะปลูกเองอยู่แล้วเราตั้งใจจะส่งเสริมเกษตรกรปลูก
อืม
ค่ะ
แต่ตอนแรกเราบอกว่า crop แรกเราขอลองก่อนเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราไม่รู้
อ่า ครับควบคุมคุณภาพก่อน
แต่พูดจริง คือจริงๆเราเข้าใจว่ามันง่าย จริงๆแล้วมันปลูกยาก
จะถามอยู่เหมือนกันว่าโน้ตฮาวต่างๆจากคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะมาปลูกกัญชาเนี่ย
<laughs>
คือเราใช้คนที่มีองค์ความรู้ถือว่า
คุณหมวย
ทุกหน่วยเลยมั้งคะ จากทางโอเรกอนจากทางมหาลัยหลายๆส่วน
นั่นที่
อืม
นุสาสิ
สหรัฐอเมริกานะคะ
ใช่แล้วก็ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งในประเทศ
ค่ะ
ทุกมหาลัยถือว่าเรารวมทุกคนมาเป็นโนว์ฮาวไว้ที่ CSR และร่วมกันทำ prototype กันมา
อืม
ครับ
ส่วนแรกคือเฟสแรก
ค่ะ
อืม
พอเรารู้ว่าเฟส2เนี่ยเราก็เพิ่งได้2สายพันธุ์เองที่ทนกับอากาศไทย
ครับ
จาก12สายพันธุ์ อันนี้เราก็จะเปิด crop แรกก่อนคือ
อืม
2สายพันธุ์ก่อนแล้วเราก็ค่อยพัฒนาเพิ่มขึ้นไป
เดี๋ยวนะคะคุณหมวย12สายพันธุ์เนี่ยอย่างที่โดยปกติแล้วเนี่ยตลาดโลกเนี่ยเขาก็จะมีอากาศภูมิอากาศที่แตกต่างกันไปบ้านเราพอลองทดลองณุศา
ครับ
CSR ณุศา CSR เนี่ยทดลองแล้ว12ได้2ก่อน จาก 12 เหรอคะ
เราทดลองไป8ค่ะตอนแรก
อ๋อทดลองไป 8
เราขอไว้12เราขออนุญาตอย.ไว้12สายพันธุ์แต่เราเริ่มมา8แต่ได้เทสจริงๆแค่4
อืม ค่ะ 8
อืม
แล้วก็ตอนนี้คือเหลือ2
เพราะว่า ตอนนี้เหลือ2ค่ะ
เหลือสองสายพันธุ์
ค่ะ
คือเดี๋ยวกำลังทำล็อตใหม่อยู่คือด้วยการปลูกเนี่ยมันมีขั้นตอนหลายอย่าง
อืม
ครับ
บางตัวเนี่ยพี่ก็ตกใจว่าทำไมมันเป็นตัวผู้ไป 70% อย่างเงี้ย
เพราะ
อืม
อ๋อเขาบอกว่า
จริงๆต้องใช้ตัวเมียนะคะ
อุณหภูมิการเพาะเมล็ดเขาบอกก็มีความสำคัญ
ก็มีผลครับ
อืมอืม
อากาศอื่นๆลม
ลมปลิวมันก็มีปัญหา
มีผล
ทุกอย่างเลยหลาย factor
พี่อยากจะบอกว่าตอนแรกพี่นะบอกว่าจะทำ300ไร่เตรียมแผนคิดเหมือนปลูกมันปลูกอ้อยโอ้โห
อ่า ไม่ใช่หมดเลย
ไม่ใช่ยากมากแล้วก็โชคดีที่มันเป็นณุศา
อืม
CSR คือจริงๆแล้วล็อตแรกเราคือขาดทุน <laughs> คือเสียหาย
<laughs>
แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรกรวันนั้นพี่อาจจะหวังดีไปส่งเสริมเขาปลูก
ค่ะ
อืม
และถ้าเขาเป็นหนี้มาพี่จะรู้สึกแย่
ก็ จะทำให้เขาเป็นหนี้ไปด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วพี่เชื่อว่าหลายคนที่เริ่มปลูกไปแล้วและเสียหายลองคอมเมนต์ใต้รายการนะคะว่าใครเจอมาบ้าง
อ๋ออันนี้ <laughs> คุณหมวยกำลังบอกว่าในแนวทางของกลุ่มณุศาศิริ จะทำทั้งด้านการเพาะปลูกคือการผลิตและมีกลุ่มชุมชนเครือข่ายที่ร่วมเพาะปลูกพืชพันธุ์ส่งเข้ามาเป็นวัตถุดิบ เสร็จก็ประสานในเรื่องของระบบการรักษาพยาบาลกับหมอ และทำอีกตัวคือหา agent ใน tourist เข้ามาในประเทศไทย เพื่อมาใช้ผลิตภัณฑ์ด้านกัญชาสุขภาพนอนไม่หลับหรือต้องการฟื้นฟูสมรรถนะของร่างกาย
ใช่
ก็เข้าโปรแกรมนี้
ใช่ค่ะก็คือเราจะเชื่อมโยงไม่ใช่แค่ในหน่วยณุศาศิรินะคะ
อือฮึ
เราเชื่อมโยงทุกโรงแรมเราเพิ่งประชุมกลุ่มท่องเที่ยวไปเราก็จะปักหมุดเลยว่าออกจากโรงแรมนี้แพ็กเกจนี้ก็จะเชื่อมโยงกัน
ครับ อ่า
ก็คือทำให้ทุกคนเป็นความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน
ครับ
เราถึงจะโตได้
อืม
ประเทศไทยวันนี้ทำไมพี่บอกว่าพี่ต้องการคำว่าทีมชาติเนี่ยพี่พูดจริงๆเพราะถ้าเราต่างคนต่างทำต่างแข่งขันกันไม่มีทางที่เราจะก้าวแล้วแข่งขันกับคนอื่นได้
อืม
วันนี้คือเราอาจจะเคยติดอยู่ที่ว่าฉันต้องเก่งคนเดียวฉันต้องทำคนเดียวพี่ว่าวันนี้เราแข่งกับทั่วโลก
อืม
สิ่งที่พี่มองคือใครมีข้อดีอะไรเอามารวมกันแล้วมาต่อยอดกันดีกว่า
เป็นเครือข่าย
ถูกต้องค่ะ
ไม่ ได้บินเดี่ยวแต่บินไปพร้อมกับฝูง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในแผนงานของกลุ่มณุศาศิริเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะพื้นที่ที่จะรองรับด้านการท่องเที่ยวด้านการแพทย์ด้านการเพาะปลูกมันจะเป็นพื้นที่เดียวกันไหม
ไม่ค่ะจริงๆแล้วการท่องเที่ยวเราแบ่งเป็น2ส่วนเราโฟกัสไปที่เมืองพัทยาเพราะพัทยานี่คือเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวลงมาเครื่องบินใกล้
ครับ
ก็คือเราปรับเมืองเลเจนด์สยามเป็นเมืองมหัศจรรย์กัญชา
อืมอืมค่ะ
มี museum มีเรื่องราวมีหนังเรื่องราวที่บอกเล่าตำรับยา200กว่าปี
อืม
ค่ะ
ของกัญชาไทยมา
อืม ครับ
บอกสู่ทั่วโลกว่าตำรับยาหรือกัญชาไทยไม่ได้เกิดขึ้นตามหลังต่างชาตินะ
อืม
อืม
เรามีมานานเป็น200กว่าปีแล้ว
อืม
ครับ
ที่นั่นก็จะบอกถึงศักยภาพพืชพันธุ์ของประเทศไทย
ค่ะ
และโน้ตฮาวที่เรามี
อืม
อันนั้นคือพัทยา My Ozone เนี่ยจะเป็นปลูกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็น wellness ส่วนหนึ่ง
อ๋อเป็น wellness ส่วนหนึ่ง
แต่จริงๆของเราทั้งหมดเนี่ยเราเป็นแค่ prototype
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างเราเชื่อมเข้าแพลตฟอร์มเรา
อืม
อืม
ต้องการทำ big scale วันนี้พี่น่ะคิดว่าเราจะทำ big scale ได้ยังไงในเมื่อเรามีแพลตฟอร์มทุกคนอยู่ทุกโรงแรมอยู่ทุกหมู่บ้านก็สามารถเข้าแพทย์ทางไกล
ครับ อือฮึ
สามารถสร้างรายได้ได้ กลุ่มท่องเที่ยวก็สามารถทำแพ็กเกจท่องเที่ยวให้ทั่วโลกรู้ว่าเรามีแพ็กเกจ wellness นะเพราะฉะนั้นคุณก็เข้า SafeTea อันนี้เราจะมีหน้าที่ทำตลาดให้กลุ่มท่องเที่ยว
อืม
อืม
ค่ะกลุ่มปลูกก็คือกลุ่มณุสา
อืมอืมอืม
CSR
อืม
ค่ะค่ะ
ก็คือมันเชื่อมโยงกัน
ครับ
อืม
คุณหมวยประเมินว่าที่ทำไปทั้งนั้นในแผนธุรกิจ คิดว่ามันจะเริ่ม return มาเป็นรายได้เมื่อกี้บอกว่าไอ้เรื่องลงทุนเพาะปลูกเริ่มต้นขาดทุนนะขอบแรก ทั้งแผนธุรกิจคุณหมวยคิดว่าใน 1-3 ปีมันจะเห็นอะไรกับณุศาศิริ
คืออย่างนี้แผนงานของเราวันที่ 20 เมษายนเนี่ยเราเปิดลงทะเบียน ช่วยทุกคนมาเป็น partner ถึง 30 เมษายนและ 60 วันเรามีการ training
อือฮึ
ทั้งแพทย์ทั้งผู้ประกอบการ
อืม
1 กรกฎาคมเราปักหมุดก็คือเริ่มสร้างรายได้เฟสที่ 1 ก่อน
อืม
แต่เราจะวัดผลสิ้นปี Q4 เราจะวัดออกเป็นรอบๆให้เห็นว่า
ค่ะ
อืม
แต่ละกลุ่มที่มากลับไปแล้วเขาไปชวนคนในประเทศเขากลับมาเยี่ยมเราอีก
อืม
พี่ว่า Q4 กับ Q1 ปีหน้า
มันจะเริ่มเห็นผล
จะเห็นภาพชัด
อ๋
ใช่ค่ะ
อืม
อ
แต่ 3 เดือนนี้ก่อนเปิดประเทศเราคนไทยจะต้องเกิดการร่วมมือกันก็คือฝึกอบรมแพทย์ฝึก
อืม ค่ะ
อืม
อบรมผู้ประกอบการ
ค่ะ
อืม
ฝึกอบรมคนที่ต้องการปลูกกัญชาแล้วเอามาทำธุรกิจ
อืม
อันนี้ณุศา CSR กับณุศาศิริเนี่ยเป็น center ในการทำโปรแกรมนี้
อืม
อืม
เราออกโปรแกรมก็คือ ต้นไม้มหัศจรรย์สู่ความมั่งคั่งสีเขียวค่ะ
อืมอืมออกโปรแกรมนี้หมายถึงว่าคนที่ผลิตอื่นๆก็สามารถเข้ามาร่วมโปรแกรมนี้ได้กับแพลตฟอร์มของคุณหมวยได้
ใช่ค่ะ ก็คือคนที่
อืม
ผลิตแล้วต้องการเอามาขายก็ได้
ค่ะ
คนที่ต้องการปลูกพร้อมกันไปกับเรา
อืม
ก็ปลูกเป็นพืชก็ได้
อันนี้เรามีโมเดล ในการที่จ่ายแค่ 10,000 เข้ามาร่วมธุรกิจสามารถเป็นแพลตฟอร์มเข้ามาเป็นอยู่ในแพทย์ทางไกลได้
อ่า อ่า
จ่ายยากัญชาเอาผลิตภัณฑ์ที่เราจะร่วมกันปลูกประมาณ100 SKU เนี่ย
อ่า
ขึ้นมาสร้างรายได้ได้ประมาณ 40% 3-45% ของตัวสินค้า
อ๋อ ไม่จำกัดวงอยู่ตรงนี้วิสาหกิจชุมชนไหนที่ต้องการเพาะปลูกก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้
วิสาหกิจก็สามารถเอามาร่วมโครงการนี้ได้เอาเมล็ดเพาะพันธุ์กล้ากับเรา
อืม
อืม
กลุ่มที่ต้องการสร้างรายได้เอาสินค้าไปขายเข้าแพลตฟอร์มแพทย์ทางไกล
อืมฮึ
อืม
เชื่อมโยงธุรกิจท่องเที่ยวแพลตฟอร์มเซฟทีดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาสู่โรงแรมหรือกลุ่มท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ
อืม
อืมเห็นบอกว่าคุณหมวยคิดไกลไปถึงจะออก token cannabis เลยเหรอ
คิดไปแล้วออกไปแล้วค่ะก็คือในโครงการนี้เราเอาความเชื่อมโยงจากที่ พอคุณร่วมกันปลูก
อ่าฮะ
เรามีเงินเข้าในกระเป๋าคือโทเค็นให้
อ่า
คือสมมุติยกตัวอย่างไง
ได้โทเค็นมา
คือพี่ให้หมวยมา
อืม
10,000 หมวยเอา
อืม
10,000 เข้ากระเป๋าโทเค็นพี่เลย
อืม
อืม
แล้วโทเค็นนี้สามารถซื้อผลิตภัณฑ์จากการปลูกได้
อืม
อืม
20,000 มันเป็นการลงทุนที่เรามองว่าทุกคนอยากลงทุนแต่ทำยังไงเขาจะไม่เสี่ยง
อืม
ถ้าจ่าย 10,000 แล้วได้สินค้าคืน 20,000 ได้โรงแรมพัก
อืม
ได้คอร์สอบรม ได้แพลตฟอร์มแพทย์ทางไกล
อืม
ได้ทำแพ็กเกจท่องเที่ยวไปขายต่างชาติ
อืม
เป็นโอกาสของเขานะ
ก็เป็นโอกาส
จ่ายแค่ 10,000 แต่
อืม
อ่า
เราเอาโทเค็นน่ะมาเป็นเหรียญไว้ในกระเป๋า
ครับ
เราเอา NFT มาเป็นบัตรแสดงสัญลักษณ์
อืม
ในการ โหวตในการเข้าเมือง คือปกติคนที่ต้องการทำสินค้าเขาก็ต้องการคิดผลิตภัณฑ์สินค้าเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ มาแล้วคุณก็ช่วยกันโหวต
ค่ะ
เหมือนมีส่วนร่วม
อืม นี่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 เกษตรก้าวหน้าเลยนะเนี่ย
คือมีส่วนร่วม คือมันเป็นการเอาเกษตรมาบวกด้วย NFT คนรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะแต่ลูกชายเขาแนะนำว่าแม่ครับ
<laughs> เกษตรสมัยใหม่เลยนะ อ่า ครับ
มันต้องมี NFT ครับ
คุณผู้ชมคะในรายละเอียดเนี่ยนะคะ สามารถที่จะไปติดตามได้ใน Cannabis Wealth นะคะ สูตรลับฉบับรวยด้วยกัญชา ซึ่งฐานเศรษฐกิจจะจัดขึ้นวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ไปพูดคุยแล้วก็ไปดูกันนะคะว่าเทรนด์ของธุรกิจกัญชงกัญชาเนี่ยจะทำอย่างไรให้รวย รวยได้อย่างไรนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสของเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร ไปเจอกันวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะคะ